บางทีความรักก็เหมือนเทียนไข ดูสว่างไสวแต่มันก็มีน้ำตาปลอบใจคนอกหัก อีกสักครู่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ความรักเกิดจากคนสองคน แต่มักจบลงด้วยคนสองใจ ตามเพื่อนครับตามเพื่อนตามเพื่อน ตามเพื่อนบวกสองครับตามเพื่อนบวกสอง อ่ะตามเพื่อนด้วยตามเพื่อนตามเพื่อน อ่ะตามเพื่อนนะครับสุดท้ายแล้วตามเพื่อน ทำไมต้องตามเพื่อนมาเรียนครับทำไมต้องตามเพื่อน เพราะเพื่อนก็เหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า แม้ไม่เห็นตลอดเวลาแต่ก็รู้ว่าท้องฟ้ายังมีดาว อ้าวโอเค อ่านะครับสวัสดีครับนักเรียนสวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ให้พวกเราด้วยการทดสอบด้วยการทำแบบทดสอบ แล้วก็เก็บคะแนนนะครับเก็บคะแนน อ่าเก็บคะแนนนะครับด้วยการที่เราจะทำผ่านควิสนะครับวิชานี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี